ตำโจ๊ะโจ๊ะพริกเริ่มเข้าที่แล้วครับผม
หาได้หาได้เฮ้ยอยากขัดเชฟ น้ำมีอะไร
อ่ะเดี๋ยวชิมก่อนชิมเบิง
เขาจะใส่น้ำตาลมึงไม่ใส่น้ำตาลบ้างไงวะ
มีแต่เผ็ดอะตอนเนี้ย
โจ๊ะโจ๊ะเออ
โอ๊ย
วันนี้คิดว่าจะโดนอะไรกันบ้างคะ
เดาไม่ได้เดาไม่เคยได้เลยแต่ละ
ไม่แต่มันบอกแล้วมันมันมันรู้แค่ว่ามันเป็นคนทำอาหาร
เออวันนี้ทำอาหารให้กินนะรู้ไหมว่าวันนี้ทำอาหารให้กิน
อะไรคิดว่าใครเป็นคนทำ
แต่ไอ้เหี้ยอ้วน
นี่คนอ้วน
คนที่มันไม่นั่งอยู่กับเรานี่ไง
ไอ้อ้วนนรกเลยคนเดียวเนี่ยนะเชฟกระทะร่อน
แต่เขาก็เคยทำอาหารให้เรากินบ่อยไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่เคยทำให้กินที่บ้านแคมป์นะ
ไม่
พูดถึงเขาหน่อยดีกว่าฝีมือการทำอาหาร
ผมผ่านมาแล้วอาหาร
นี่อันนี้คือเป็นลูกค้าประจำของร้านเขาเลยนะว่าเป็นลูกค้าประจำคือถ้าเกิดเรียกว่าอุดหนุนอยู่เป็นประจำถ้าเกิดว่ามันจะได้ดาวมิชลินก็จะได้จากไอ้อาหารนี่แหละเพราะเป็นคนให้
ผมมาได้กินข้าวผัดข้าวหมูหวานอะไรเงี้ยก็อร่อยครับก็อร่อยเพื่อนทำอร่อย
มันดูเจ้ามาอวยไว้
เออตอนแรกตอนแรก
ไม่ไงก็กูกินมาแล้วไง
ไม่แต่จริงไอ้หมูหวานยอมรับกินอร่อยจริงแต่อร่อยเมนูเดียวนะ
ไอ้เหี้ยหมูหวานใครก็ทำได้เออใช่เมนู easy
ไม่แต่ที่มันแต่ที่ที่มันทำแล้วแบบดูแบบว่ามันเอาไปคุยไม่เหมือนคนอื่นคือมันทอดเยอะทอดแบบดำปีอ่ะเออแล้วก็ใส่
ว่าเรียกไหมไอ้ได้
มันก็กินได้
เดี๋ยวเรียกไหม
หรือว่าตอนนั้นหิวอ่ะ
เราหิวเราไม่มีอะไรจะกิน
แล้วถ้าเวลาที่แบบไปเที่ยวตามต่างจังหวัดเนี่ยใครเป็นคนทำอาหารให้กิน
เอ่อส่วนใหญ่ส่วนใหญ่มันชอบเสนอว่าเอ้ยเดี๋ยวกูทำเองแต่ซึ่งความเป็นจริงแล้วคือมันก็จะไปยืนแค่ยืนในครัวแล้วก็ยืนดูพวกแก๊งสาวๆทำกันแล้วมันก็บอกว่ามันแหละเป็นคนทำ
นั่นแหละ
ใช่ถ้าอร่อยมันก็บอกมันทำแต่ถ้าไม่อร่อยมันก็บอกว่ากูไม่ได้แตะเลย ใช่ประจำและส่วนใหญ่คือส่วนมากของที่มันทำอ่ะส่วนมากจะแดกไม่ได้ยกเว้นคนที่กินได้อย่างขาประจำอย่างเงี้ยจะชอบชอบทานเพราะว่าทานแล้วขี้ตลอด ไอ้เจ้าอย่างเงี้ยจะชอบ
จริงแต่จริง
แอบถามเทนไม่อยู่คลิปนี้อยากให้ใครโดน
นี่ไม่อยากให้คนอยากให้มันเลยโดน
มัน
มันอยากให้มัน
มันคิดมันได้เปรียบตรงนี้คนทำ
ใช่ อยากให้มันโดน
เอ๊โจ๊ะโจ๊ะ
สวัสดีครับผมวันนี้เชฟเทนโจ๊ะโจ๊ะจะมาทำส้มตำให้เพื่อนทานนะครับผมเต็มที่แล้วนะครับสุดฝีมือเพราะว่าเพื่อนๆรู้รสชาติอาหารผมอยู่แล้วว่าอร่อย
หมาไม่แดกเลย
ไม่คิดไปเองไอ้เหี้ย
มีแต่ลูกค้าประจำให้เขาอร่อย
เฮ้ยกูเชื่อ
เฮ้ยเลิกเลยวันนี้
โอเคครับผมก็มาเริ่มกันเลยอย่างแรกกระเทียม อย่างแรกเราต้องตำกระเทียมก่อนให้ละเอียดอย่างต่อไปเลยครับผมไฮไลท์ของเราพริก พริก อุ้ยหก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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เชฟพี่อะไรไม่อุ้ยหก
ได้อยู่ครับได้อยู่
ไอเผ็ดนี่ก็เผ็ดพริกลูกชุบเหมือนลูกชุบแหละ
ไม่เผ็ดเท่าไหร่
โอ้ไม่เผ็ดเท่าไหร่มึงยังฉุนเลยเมื่อกี้
กระเทียมฉุนกระเทียมฉุนกระเทียมพริกเริ่มเข้าที่แล้วครับผม
ไม่แพ้มะละกอเนี่ย
โอ้แพ้มะละกอถ้าแพ้มะละกอไม่ต้องแดกส้มตำได้สัตว์ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
อันนี้อย่างแรกไปแล้วพริกพริกตำอันนี้พริกเพิ่มพริกอันนี้เข้าไปหน่อยพริกเม็ด
มึงไม่ได้ทำหกใช่ไหม
ผมไม่ได้หกตั้งใจเพราะว่าส้มตำโจ๊ะโจ๊ะ
อ้าวแน่นอนขี้แตกแน่กู
ลูกค้าโจ๊ะโจ๊ะหน่อยได้ไหม
ไม่ทานแล้วกลับบ้านได้ไหม
วันนี้เราทานส้มตำ
โจ๊ะโจ๊ะ
อย่างต่อไปก็อันนี้ผง ผงพิเศษ
เฮ้ยผมร่วงปะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยหกเองโอ้โห เฮียวุ้งบุกมาแม่งใส่สองช้อนใหญ่ไปแล้ว
กินได้ปะเนี่ย กินได้
ไอ้เฮียถ้าเกิดผมกูลูกตรงกลางทำยังไงอะ
ได้เพราะว่าเราคือส้มตำ
โจ๊ะโจ๊ะเขาไม่ใส่ผงชูรสไม่ใช่เหรอวะ
เขาใส่
ไม่แต่จริงปกติเขาใส่แค่แบบช้อนแบบช้อนพลาสติกบางๆเล็กๆอ่ะ
ไอ้เฮียนี่ใส่ช้อนทัพพีสองอัน
อ้าว
แต่ถ้าผมกูลูกตรงกลางนะไอ้สัตว์รับผิดชอบนะไอ้เฮียดิ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไอ้สัตว์ลูกอีกไปกลับป่าแล้วนะไอ้ชิบหาย
แล้วก็น้ำตาลปี๊บอันนี้ผมคนติดหวาน แต่เพื่อนผมกินเผ็ดเก่ง
เฮ้ยกูไม่กินเผ็ด
เฮ้ยมึงนี่ตลอดเลยเนี่ย
เออครับอย่าขัดดิอย่าขัดเชฟ ปกป้ายด้วย เย็ดโด
ต่อ
เชฟเฮียนี่แม่งสกปรกทุกเม็ด
แล้วก็ นี่น้ำน้ำมะขามเปียกนะครับความเข้มข้นของส้มตำที่เราตำมันจะมีรสชาติหวานขึ้นแล้วก็มะนาว ชอบกินเปรี้ยวไหม
เอางี้ดีกว่าขอแบบรสจัดแต่ไม่เผ็ดได้ปะ
รสชาติแต่ไม่เผ็ด
รสจัดแต่ไม่เผ็ด
ตักอะไรก็อย่างนั้นตักอะไรก็อย่างเดิมเพราะเราคือส้มตำ
โจ๊ะโจ๊ะแน่นอนว่ะไอ้เจ้านี่มันดูไวจริงเลยดูเยอะด้วย
เฮ้ยสั่งกลับบ้านมาสั่งกลับบ้านมาอุ้ยเฮ้ย เปรี้ยวมันซ่าเขาทำมันซ่า
มะนาวเฮียบีบประเด็นโดนขาคนนั่งชิม
ดูจากที่มันบีบมะนาวเนี่ยก็น่าจะเค็มตั้งแต่ยังไม่ใส่น้ำปลา
น้ำปลาไม่ต้องเติมแล้วนะ
อะไรนะ
น้ำปลาไม่ต้องเติม
เออ
แต่ก็อ๋อไม่ใช่กินเค็มเหรอ
ไม่
ว่ามันเค็มแล้ว
กินขี้มือมึงอะกินทุกอย่างแล้วไปกินขี้มือเพื่อนได้ไหมเห็นแล้วโคตรอยากวิ่งเข้าชักโครกเลย
อยากกินแล้ว
อยากขี้แล้ว มึงทำน้ำจิ้มซีฟู้ดปะเนี่ย
ไม่ใช่ส้มตำส้มตำโจ๊ะโจ๊ะไงอันนี้
ครับผม
เดี๋ยวหาว่าไม่จริง
อ่า
ขอตัวแทนหนึ่งคนลุกมากินเชฟต้องกิน
อ่าลูกค้าประจำลูกค้าประจำลูกค้าประจำ
เฮ้ยเฮ้ยดมกลิ่นกูเองดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิม
เฮ้ยลูกค้าประจำใหญ่ครับ
ไม่ไม่ดมกลิ่นกูเองเพื่อนกูดมให้ดมให้
ลองกินดูลองกินดู
ไม่เผ็ด
นี่ขาดอะไรปะ
ใช่ปะ
เนี่ย
เฮ้ยกลิ่นกลิ่นได้อยู่
เป็นไงเป็นไงบอกแล้ว
กลิ่นจริงเฮ้ยกลิ่นใช้ได้ว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเชื่อว่ะ
กลิ่นมันแบบว่า
เฮ้ยไอ้ที่นี่ทำได้จริงเหรอ
คือปกติเราเราเจออาหารที่แบบน่ากินคือดมกลิ่นแบบอยากกินเลย
อ่า
ใกล้จะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ที่เด็ดของเรา
ครับผม
ปลาร้า
ไม่กลับไม่กลับ
ตากล้องยังชอบขออนุญาตใช้มือนะครับ
ไม่น่าขอนะ
เออเอาเลยเอาเลย
ไม่ก็ต้องขอก่อนเผื่อใครไม่โอเคเรื่อง ผมล้างมือแล้วนะปลอดโควิดแน่นอนไม่มีโรคแน่นอนครับ
แต่กูเชื่อว่ากินได้เว้ย
โอ้ย
กินได้อยู่แล้ว
โคกนี้กูบอกเลยนะกินน้อยเป็นยาระบายกินมากเป็นยาถ่ายนี่โคกนี้แน่นอน
ผมผมมองเองผมอยากกินเลยน้ำลายแตกเลย ผมรบกวนขอขอหนึ่งคนครับ
อันนี้ชิม
มาชิมมาชิม
อันนี้ลูกค้าประจำเรียกว่าลูกค้าประจำ
ลูกค้าประจำลูกค้าประจำ
ทำตลอด
กินได้ครับ
หาได้หาได้เฮ้ยอยากขัดเชฟ กินน้อยเป็นยาระบายนะเพื่อน
ขาดอะไรไหม
ต้องมาส่งให้ทำไม
รู้สึกยังไงคะ อร่อยไหม
มีแต่เผ็ดอะตอนเนี้ย
เด็กทานได้เด็กทานดีเอ้ยอันนี้อันนี้ edwin ชอบทานเผ็ด
เฮ้ยปกติเขาใส่น้ำตาลด้วยนะเว้ยมึงไม่ใส่น้ำตาลเหรอ
น้ำตาลปี๊บไงอ่ะเดี๋ยวชิมก่อนชิมเบิงโจ๊ะโจ๊ะ
หืม นี่โคตรเผ็ดเลยสัตว์
โจ๊ะโจ๊ะ
เผ็ดจริง นี่เผ็ดแต่ปากเลย
สั่งอะไรก็อย่างเดิม
เออ
เพราะเราคือส้มตำ
ไม่สั่งอะไรไม่ได้อย่างนั้นเลยมึงอะ
มีเสียงตอบรับดีกว่าแบบเอ้ยอร่อยจัง อร่อยจัง
เผ็ดแสบปาก
acting เนี่ย
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้อันนี้เดี๋ยวรู้จริง
ไม่มีรสชาติอื่นเลยเหรอ
เขาจะใส่น้ำตาลมึงก็ใส่น้ำตาลบ้างไงวะ
ไม่มึงแบบว่า
ไม่คือ
ตามเอา
จะบอกคืออันเนี้ยเราทำส้มตำรีจ๊อยโจ๊ะโจ๊ะคือเอกลักษณ์ของเขาคือเผ็ดนำเดี๋ยวกินไม่
มีหวานบ้างไอ้ส้นตีน
ไม่เดี๋ยวกินไปเรื่อยๆอ่ะรสอื่นจะตามเอง
รสอะไรอ่ะกูกินมาเลยไม่มีรสที่อะไรตามกูมาเลย
อร่อย
นอกจากรสโรงพยาบาลเนี่ยตามกูไปตอนเนี้ย
เดี๋ยวนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมอ่ะไปชิมเดี๋ยวถือว่าเฮ้ยทำเองไม่กินนะคนอื่นกิน
อ่า
คำนินทาของลูกค้าแล้วกัน
อ่าเดี๋ยวลูกค้าจะ complain ได้
นี่นะฮะโจ๊ะโจ๊ะนี่เหงื่อออกแล้วแหละเหงื่อออกแล้ว อืม
อะไรอ่ะ
คือผมไม่กินเผ็ด
ขาอะไร
ขาดน้ำ
อ๋อ
น้ำน้ำน้ำหน่อย เสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมส้มตำ by เชฟเทนโจ๊ะโจ๊ะ
อันนี้ก็คือส้มตำ
โจ๊ะโจ๊ะ
อ่าตำโดยเชฟเทน
โจ๊ะโจ๊ะ
ตอนแรกเนี่ยเราให้เทนตำแต่ว่าเทนไม่ต้องกินใช่ไหม
ใช่ครับผมผมได้ยินมาแบบนั้น
กูรู้แล้วเว้ย
เทนต้องกินด้วย เราจะให้จับคู่แล้วแข่งกันกินส้มตำชื่อเกมว่าส้มตำสานสัมพันธ์เพื่อนค่ะ
สองคู่นี้เป่ายิงฉุบกัน
ครับผม
ถ้าใครเป่าแพ้จะต้องโดนฝ่ายที่ชนะป้อน
อืม
จานใครหมดก่อน คนนั้นชนะ
อ่ะ
บทลงโทษ
อ่ะ
จะมีสอง choice
ครับผม
choice แรกคือฝึกให้คู่ที่แพ้เนี่ยกินเผ็ดได้เพิ่มขึ้น ด้วยการให้กินมาม่าเผ็ดโดยไม่กินน้ำ
โอ้โห
ไอ้
แสบปากชิบหาย
ส่วน บทลงโทษที่สอง
ครับผม
เขาจะต้องเป็นลูกน้องของผู้ชนะ ด้วยการไปซื้ออะไรก็ได้ที่เราสั่งที่เซเว่นต้องถอดเสื้อแล้วใส่เอี้ยมแบบลุงไปซื้อ
แล้วไปในสไตล์โจ๊กนะ
โอ้โห
แบงค์อยากคู่ใคร
อุ้ยผมคู่ใครก็ได้ผมบอกแค่นั้นแหละผมคู่ใครก็ได้ใครคู่ผมรอดแค่นั้นแหละ
อา huahed อยากคู่ใคร
ใครก็ได้ที่ไม่คิดเด็ดเด็กไม่เป็นอีกไอ้สัตว์
โอ้โหมึงกินไปตายควาย
ด็อปเปอร์อยากคู่ใคร
นี่ไงคนกินเผ็ดมันพูดอย่างเงี้ย
เออ
เทนอ่ะ
พูดใครก็ได้เพราะว่าผมกินผมไม่เอาเปรียบเพื่อนอยู่แล้ว
นี่ พูดเท่ไปเลยสัตว์พูดเท่ไปเลย
กินได้กูกินได้กูกินได้กูกินได้
อ่ามามาหน่อย
โจ๊ะ
เฮ้ย
มึงกูดักแน่ กูไม่น่าคู่แม่งเลย
หนึ่งสองสาม
บาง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 
อ่าบางบางบางเล่นกันมาถึงตายนะ
โจ๊ะ
โจ๊ะอ่ะโจ๊ะ
โจ๊ะ
เฮ้ยมึงลองมาดิ
อืม
เป็นไงครับเป็นไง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 ความไม่เป็นไงโอ้โหดีใจดีใจ เฮ้ยต่อเลยต่อเลยกันต่อเรื่อง
เฮ้ยมามามา
อ่าโอเค
มามามาหนึ่งสองสาม
โอ้โห รอบนี้มีถั่วด้วยเดี๋ยวมันจะเผ็ดไป
แป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวมันจะเผ็ดไป วันนี้เรามากินส้มตำ
โจ๊ะ ไอ้เหี้ยคือแม่งโคตรติดเลย โอ้
เอายัง
ไม่ปัด
นับนับนับ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
โจ๊ะโจ๊ะ
โจ๊ะ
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 เฮ้ยเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวมันเซ็ง
โอ้ย
โจ๊ะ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 เออ อืม
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยให้มุกก่อนเลย เอายังหนึ่งสองสาม มึงเนี่ยมึง
โอ้ยเผ็ดจังโว้ย
มึงมึงกลายว่ากูกินเลยวะ บอกไม่ใช่นะโอ้โหยังข้าวเหนียว เฮ้ยเดี๋ยวกูกินดูดิ เร็ว โจ๊ะ
นิดนิดเดียว
เออ เอาไอ้วอสเป่าไก่ก๊อฟต่อ ไอ้วอสเป่าไก่ก๊อฟเร็ว เฮ้ยเป่าชุบเป่าชุบไปเลยเฮ้ยมึงจะกินหมดเลยเนี่ยเป่าชุบเร็วเป่าชุบเป่าชุบ เป่าชุบดิเฮ้ยเฮ้ยมึงขาย
เย็ดแม่ จับคู่มาเป็นจริงๆเฮ้ยพูดได้ไงวะ สภาพไม่ได้หันมาถาม เดี๋ยวกูเองก๊อฟ
ก็มีหน้าที่เป่าอย่างเดียว
เป่าเป่าเอ้ยเป่าชุบเป่า
ไม่ต้องเจอเป่าอยู่ไหน
โอเคมันไหวแค่เป่า
โอเคโอเค
มา
โอ้โห สภาพไม่สู้มาแล้วถอยเถอะเว้ง
โอ้
เลย อันนี้คือหนึ่งวิธีดับเผ็ด
หัวนี่ไม่หัวร้อนจะไม่ว่า
คู่กูโคตรไม่แน่นอนเลยสภาพ
มีอะไรจะพูดถึงคู่ตัวเองไหมอะ
ส้นตีนส้นตีนมากมาก
มีวิธีแก้เกมไหมคะคู่นี้
ไม่มีอะตอนนี้เอาให้มันรอดก่อนตอนนี้ เดี๋ยวว่าแต่แก้เกมเลยตอนนี้มันแก้ผ้าใส่เกียร์เลยตอนนี้ พูดจะตายแล้วกู แต่เกากูเป่าเอง กูเองมาไอ้ตัด
เป่า
มา
เอายัง
หนึ่งสองสาม
โอ้ยโจ๊ะโจ๊ะ
เริ่มเป็นโจ๊ะอะไร
ตามเพื่อนลงไป ตามพุ่งไป
เจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน
ต่อได้เปล่าต่อไปบอสหนึ่งสองสาม
ควายควายมาก ไอ้เหี้ยโง่ไม่แดกไม่ว่าแพ้ ต้นตีน กูตายหาพอดี
เอากินคนกินคนเออไอ้ข้าวเหนียวเปล่าโอเคข้าวเหนียวเปล่า
เออหมูเปล่า
ข้าวเหนียวเปล่า เออ
ส่งมาโยมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
อะไร เปล่าหรือเปล่า เอ้ยกระเป๋าเหรอ ไอ้ก๊อฟไม่ไหวว่ะพี่ต่อย ไอ้ก๊อฟ มาจะหมดแล้วด้วยอีกประมาณสามคำสี่คำเนี่ย
โอ้ย ไอ้แบงค์มึงยอมปะ
ยอมเปล่า ยอมเปล่า
ยอมไหมไม่ไหวว่ะ
ไม่ไหวก็ผมงั้นงั้นก็ไงครับไม่ไหวกรรมการว่ายังไงกรรมการ
ว่าอะไรไง
ถ้ามึงรู้ว่าในคอกูเป็นยังไงอะ
ไว้เลยปะ
เตรียมผมไว้เออรู้เดี๋ยวรู้ เอ้า
สรุปว่า edwin กับ huahed ยอมไหมคะ ทีมงานมีเฉลยค่ะจริงๆแล้วเกมนี้คนที่กินเยอะที่สุดคือผู้ชนะค่ะ
เฮ้ยมันเรียกร้องอะไร
เฮ้ยน้องอะไรอ่ะน้องเรื่องงอแงอะไรครับ
เออ
น้องมางอแงอะไรครับน้องโคตรอยากกินเลยอ่ะ
อันนี้อันนี้จริงเหรอจริงเหรอ
อันนี้จริงๆค่ะ
ก็คือแพ้
โอ้ขอบคุณพระเจ้า
ไม่สุดท้ายแล้วเนี่ยคือมันของจริงอยู่แล้วเพราะว่าในคลิปมันต้องขึ้นไว้ก่อนแล้วแน่นอนแต่คือนักกีฬาเราไม่ไม่ตรวจรู้เห็นเป็นไงแต่คือ
เกมเป็นเกม
เออเกมคือเกมมีที่เป็นที่อะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวแม่งเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ไม่ไม่เมื่อกี้เราเราเราคิดว่าเราเป็นผู้ชนะเราใช่ไหม
โอ้โห
ผู้ชนะ
ชิวเลย
แล้วแล้วถ้าเกิดเราชนะเราจะให้เขาทำอะไรในเมื่อมีสองตัวเลือก เมื่อกี้นี่คิดไว้ยัง
คือแต่งตัวลุงแน่นอนโจ๊ะโจ๊ะซื้อของแน่นอน
โอ้โห แต่ว่าตอนนี้ตอนนี้คือ เราแพ้ค่ะ
ครับ
เราก็เอาบทเราโทษที่ไม่ได้เล่นเราอ่ะเล่นแม่
ไหน huahed โจ๊ะโจ๊ะหน่อยเราชนะเราชนะแล้ว
สภาพมึงแย่มาก
ชนะ
โจ๊ะโจ๊ะ
เป็นไงกันบ้างคะทุกคนทำไมผู้ชนะหมดสภาพกว่าผู้แพ้
เอาจริงคือเราไม่คิดว่าเราจะชนะนะก๊อฟ แต่ว่าแล้วด้วยความว่าเราไม่ของจริงนะ
ก็เกมมันต้องเต็มที่ว่ะ
ก็ใช่พี่
จริงต้องเล่นสุดอยู่แล้ว
ถูกต้อง
ไม่มีกักอยู่แล้ว
ใช่
ฝากอะไรถึงคนดูนิดนึงค่ะ
ช่องนี้คือเราเต็มที่จริงครับยังไงก็อย่าลืมติดตามช่อง Attack All Around นะครับ
ใช่ฝากกด subscribe ให้พวกเราด้วยเป็นกำลังใจพวกเรายังไงแน่นอนว่าเดือดแสน sub เดี๋ยวเราจะต้องมีอะไรที่มันคาดไม่ถึงมากกว่านี้
ไม่แสน sub เดี๋ยวโกนหัวเลยทุกคนรอๆเลย
โอ้โหเฮีย
อ้าวทำไมอ่ะ
เลยสัตว์
ไอ้แต่นี่พูดจริงถ้าแสน sub เดี๋ยว skinhead ทั้งแก๊งเลยครับ พูดแทนเพื่อนเลย
โอ้ยหน้าต้องตีนพูดแทนเพื่อนไม่ถามเพื่อนบ้างเพื่อน
อ้าวจริงทำไมอ่ะปกติเราทุกคนคิดแทนได้อยู่แล้วไงคือพวกมึงไว้ใจการตัดสินใจอยู่แล้ว
ใจร้อน
เออถ้าแสน sub เมื่อไหร่เดี๋ยวอยากเห็นพวกผมโกนหัวเอ้ยเดี๋ยวรอ
ไอสัตว์ที่ชื่อว่า skinhead ไม่มีแนวหรอกกูเพิ่งปลูกมาเอากูไปอีกแล้ว
เดี๋ยวก็ยาแป๊บเดียว
เฮียกูเพิ่งปลูกผมมาเอากูไปอีกแล้ว
แสน sub นะแสน sub นะ
ไอสัตว์ล่าสุดที่กูปลูกผมกูตัดทรงคิมจองอึนกูอยู่อย่างนั้นยาวเลยเฮีย
แสน sub
อีกแล้ว
โกนหัวทางแก๊ง
เอาอีกแล้วชีวิตนี้กูแม่งโกนหัวบ่อยชิบหาย
เฮ้ยเรื่องบ่นดิก็บอกอย่างนี้เล่นเกมเต็มที่ไง
แชมป์ทีนึงก็ให้กูโกนหัวแชมป์ทีนึงก็ให้กูโกนหัว
อันนี้ของจริงอันนี้ของจริง
ชีวิตเฮียโกนหัวบ่อยกว่าคนบวช
ไม่เป็นไร
เวร
แสน sub
พร้อมไหมคะสำหรับคลิปต่อไป
ไม่พร้อมแต่เราต้องพร้อมครับ
เฮ้ยทำไมพูดแบบนั้นน่ะ
ครับลูกพี่
เออเนี่ย
เออ
โอเค
เออพูดมันดีๆดิโอเคก็งั้นก็อย่าลืมรอติดตาม part ต่อไปได้เลยนะครับเป็นบทลงโทษของลูกน้องผมทั้งสองคนนะครับ
งั้นสำหรับวันนี้นะครับผมพวกผมก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
เอ
โจโจ
เฮ้ยลูกพี่
ลูกพี่
สั่งให้ทำอะไรแล้วก็ได้นะ
เออ
เฮ้ยคนละคำพอคนละคำพอไม่อยากเล่นแรงว่ะ
เฮ้ยเออพอแล้ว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 ไม่ไม่อยากแกล้งเพื่อนแรงๆเอานิดเดียวพอ
เราฝรั่งลูก
อะไรเนี่ย
เอาเอา
โอมากาเสะเหรอ
เอาเอา เฮ้ย อยากคือชีวิตนี้ไม่เคยกินโอมากาเสะ ขอขอขอ เดี๋ยวลูกลูกพี่จัดผมหน่อยครับคำหนึ่งลูกพี่
อืมหอเจี๊ยะ
มันจะแต่เล่นไหมเนี่ย
อืม
ไม่ไม่ไม่อยากกินโอมากาเสะจริง
แล้วเมื่อกี้มือเพิ่งไปปาดอ้วกมา
ฮะ
อ่า เต็มไม่เต็มหน่วย เฮ้ยโอชิก่อนโอชิ
โอ้ยโจ๊ะโจ๊ะ
อ่า แน่นอนไอ้หนูไอ้จ๋าไอ้จ๋า
หน้าดอปเปอร์อยากกินมากเมื่อกี้นี้
เออโอมากาเสะโอมากาเสะ
ให้ลูกน้องให้ลูกน้อง
โอมากาเสะโอมากาเสะ
เหี้ยที่มือโอ้โหท่า
อ่า อืมโอชิ โอมากาเสะเรียบร้อยนิ้วกู
แต่ทีมงานตลบหลังอีกทีนึงให้มันกินไม่ว่า ตลบหลังอีกทีนึงอีกชนะ
มีร่างกายแบบ
กลายเป็นผู้แพ้อีก
บังคับออก เอาชนะแต่โดนทำโทษ
กูว่ารายการได้เริ่มน่ากลัวแล้วกูไม่รู้แล้วว่ารอบหน้ากูควรจะชนะหรือควรกูควรจะแพ้ดีเนี่ยรายการนี้เริ่มน่ากลัวอะไรไม่มีอะไรแน่นอนสักอย่าง